เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศใน
นักกีฬาที่เข้าแข่งขันวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
การแข่งขันวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย
ช่องวิ่งที่หนึ่งจากโอมาน
จากโอมานครับ ลูกที่สองจากซาอุดิอาระเบีย
ช่องวิ่งที่สามจากจีนวิ่งที่สี่ทีมจากมาเลเซีย
สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ มาเลเซียครับ แล้วก็จากประเทศไทยครับณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม
ช่องวิ่งที่ห้าประเทศไทย
ลูกที่หกจากเกาหลีใต้
ช่องวิ่งที่หก
ไชนีสไทเปครับ
ที่เจ็ดช่องวิ่งที่แปดสิงคโปร์
การแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายครับ ของไทยอยู่ในลูกที่ห้านะครับ ออกตัวไปแล้วครับณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม เดี๋ยวดูว่าจะส่งให้กับสนัดดาบบังเป็นคนแรกได้หรือเปล่ามาทักกันนิดนึงครับแต่ก็ยังไปต่อได้ครับ ดูครับอ้าวแล้วก็มีนักวิ่งจากเกาหลีใต้ถอนตัวไปแล้วครับส่งไม้มาแล้วครับใกล้เคียงสูสีครับกับจีน เหลือสุดท้ายโอ้โหเดี๋ยวดูครับชยุทธคงประสิทธิ์เองก็ปิ้งมาแรงมากๆให้กับภูริพลบุญสอนถึงก่อนถึงรับได้ได้แล้วครับแล้วตอนนี้วิ่งขึ้นมาเป็นระดับที่หนึ่งครับ โอ้โหภูริพลบุญสอน หันไปมองทางซ้ายยังไม่มีใครตามในระยะที่แบบกระชั้นชิดเท่าไหร่แล้วก็เข้าเส้นชัยไปเป็นคนแรกครับ ทีมชาติไทยครับ ได้เหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ยี่สิบห้า โอ้โหต้องปรบมือให้เลยครับทั้ง ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมสรอัดดาบบังชยุทธคงประสิทธิ์และก็ภูริพลบุญสอนครับ อือหือมีช่วงจังหวะรับไม้ให้เสียวบ้างนิดๆนะครับแต่ว่า
ก็มาติดตามผล บน scoreboard กันนะคะ
ทั้งหมดนั้นก็ยังคงยอดเยี่ยมครับ
ว่าจะปรากฏขึ้นมาให้เห็นให้ชื่น
สถิติเอเชีย สามสิบแปดจุดหกหก นั้นก็คือนักกีฬาของทีมชาติไทยเราเนี่ยครับ ก็แสดงให้เห็นเลยครับว่าที่บอกว่าอาการบาดเจ็บนั้นไม่มีปัญหาแล้วนะครับหายขาดไปแล้วนั้นของจริงครับ ดูจากการวิ่งในวันนี้ของภูริพลบุญสอนและเนี่ยแหละครับณัฐวัฒน์ เอี่ยมอุดมไม้แรกเองก็ถือว่าวิ่งแล้วก็ ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ไปลองนี่มีจังหวะนี้เท่านั้นเองครับ ที่น่าเสียดายไม่งั้นเวลาน่าจะดีกว่านี้ครับ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์แล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับดาบบังแล้วมาที่ชยุทธเนี่ยครับรับได้แล้วคราวนี้ดูเลยครับ โอ้โห วิ่งดีจริงๆครับนักวิ่งของไทยเราในวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนเลยครับ สุดๆจริงแล้วดูครับแม่ส่งให้ภูริพลบุญสอนได้เสร็จนี่บอกว่าไปเลยครับแม่ให้สัญญาณภาษากายบอกให้ไปเลย นี่ครับภูริพล หันไปมองข้างๆนิดนึงครับ มีเหลือบไปมองในลู่วิ่งที่สาม มีเหลือบไปมองนักวิ่งจากจีนนิดหนึ่งแล้วก็ใกล้ๆนักวิ่งจากโอมานนิดหนึ่งครับแต่ไม่ได้ไม่ได้เสียสมาธิอะไรเลยครับ ยังคงสปรินต์เข้าเส้นชัยได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ภูริพลบุญสอน โอ้โห มาทุกคนเลยครับ